ตั้งแต่ห่างกันไปเขาเอาดวงของคุณไปปรึกษาหมอดูบ้างไหม นะคะ คนที่อยู่ในใจคุณคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่เนี่ย เขาเอาไปปรึกษาไหม The Emperor อืมมีการปรึกษา มีการทำนายดวงเลยล่ะค่ะ เอ่อเขาน่าจะไปปรึกษาผู้ใหญ่ที่ เอ่อแนวโหราศาสตร์อะนะ โหรการทำนายวันเดือนปีเกิดหรือไม่ก็เอ่อพระที่สามารถ ทำนายดวงได้ประมาณนี้นะคะ เขาก็ถามในเรื่องทั่วไปการงานการเงินและเรื่องของคุณด้วยค่ะ และที่สำคัญนะ เขาคอยติดตามการใช้ชีวิตของคุณอยู่ตลอดเวลา เอ่อเหตุผลที่ไปดูเรื่องคุณด้วยก็คือเขายังรู้สึกว่า ยังคิดถึงแล้วก็ยังอยากที่จะเอ่อเริ่มต้นในความสัมพันธ์นี้ใหม่นะคุณและเขาน่าจะแบบว่าจบความสัมพันธ์ไปแล้วเนาะห่างกันไปแล้วจริงๆแล้วแหละ เหมือนกับว่าทั้งดูดวงแล้วก็ทั้งตามติดชีวิตคุณบนโลเอ่อโลกโซเชียลออนไลน์เลยก็ว่าได้ค่ะ เขาเอาดวงของคุณเนี่ยไปปรึกษาหมอดูที่เป็นพระผู้ใหญ่หรือโหราศาสตร์ที่ดูด้านวันเดือนปีเกิดได้อย่างแน่นอน เพราะเขายังรู้สึกคิดถึงและยังรู้สึกอยากได้รับโอกาส อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณอยู่ค่ะ